วัคซีนตอนระยะแรกๆก็เรียกว่าชุลมุนวุ่นวาย แย่งกันฉีดนะครับแล้วก็แย่งเกิดผลข้างเคียงตอนนี้ผลข้างเคียงต่างๆเริ่มชัดเจนมากขึ้นผลการวิจัยชัดเจนมากขึ้น ว่าจะต้องฉีดวัคซีนยี่ห้อไหนกับคนอายุวัยเท่าไหร่ นะครับสำหรับเอสตราเซเนกาผลข้างเคียงตอนนี้ไม่มีเพราะฉีดตรงกับคนนะครับตรงกับวัย นะครับอายุไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ ปี นะครับสิ่งตอนนี้ก็เลยทำให้สถานการณ์การเกิดภาวะแทรกซ้อนจึงไม่เกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศสถานการณ์ในตะวันออกกลางน่าจับตามองฮะกลุ่มตาลิบันกำลังลุกคืบ นะครับมากขึ้นนะครับเพื่อทำการยึดอัฟกานิสถานก่อนหน้านี้ก็ยึดไปแล้วได้ถึงแปดเมืองเลยทีเดียว ประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานก็ปลุกขวัญให้ช่วยกันป้องกันยุทธศาสตร์นะครับทางภาคเหนือหลังกลุ่มตาลิบันยึดพื้นที่ประเทศ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่กี่วันนะครับ ก็ตีจังหวัดได้เป็นหนึ่งในสี่ของประเทศไปแล้ว นะครับประธานาธิบดีอัฟกานิสถานบินด่วนไปเมืองยุทธศาสตร์สำคัญทางภาคเหนือเพื่อปลุกขวัญกำลังใจแก่กองกำลังฝ่ายรัฐบาลที่กำลังย่ำแย่ ขณะที่กลุ่มตาลิบันกำลังทำการยึดพื้นที่ได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแล้วนะครับทั้งตีเมืองเอกจังหวัดต่างๆได้มากกว่าหนึ่งในสี่ภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ นะครับ การข่าวนะครับของประธานาธิบดีอัชราฟนะครับกอนีที่บินไปยังเมืองนะครับมาซาอีซารีในเมืองใหญ่ที่สุดของอัฟกานิสถานเมืองเอกของจังหวัดบาลนะครับถูกลบสนิทในทันทีหลังจากที่มีการระบุว่าทหารฝ่ายรัฐบาลของอัฟกานิสถานหลายร้อยนายนะครับในเมืองคุชอยู่ห่างออกไปไม่เท่าใดยอมจำนนต่อตาลิบันแล้วนะครับกลุ่มก่อความไม่สงบกลุ่มนี้ยังได้ยึดเมืองไฟซาบักในเมืองจังหวัด บาดัชชานนะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี ระบุว่าเป็นเมืองที่เก้า นะครับที่ถูกโจมตีแตก เป็นที่เรียบร้อยในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ยื่น นะครับหึมใส่ โปแลนด์ผ่านกฎหมายปิดปากสื่อเล่นงานช่องข่าวอเมริกันที่เป็น ผู้วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของโปแลนด์นะครับลงมติเห็นชอบร่างกฎหมายฉบับหนึ่งที่ฝ่ายค้านระบุว่ามีเป้าหมายปิดสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งที่อเมริกันเป็นเจ้าของ และชอบวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลจุดเด่นจุดประเด็นผลกระทบ กระทั่งกับหนึ่งในพันธมิตรที่สำคัญที่สุดของวอร์ซอ นะครับวอชิงตันเตือนว่าความล้มเหลวใดๆในการต่อใบอนุญาตของสถานีโทรทัศน์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีบริษัท King Cup Brewery เจ้าของนะครับอาจส่งผลกระทบต่อการลงทุนในอนาคตของโปแลนด์ขณะที่บรรดานักการเมืองฝ่ายค้าน ประณามร่างกฎหมายดังกล่าวว่าเป็นการโจมตีนะครับเสรีภาพของสื่อมวลชนซึ่งสหรัฐอเมริกาใช้วิธีการแทรกแซงกิจการภายในประเทศอื่นนะโดยใช้สื่อเป็นสำคัญ ในขณะที่ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกายอมรับว่ากลุ่มตาลิบันเข้าทำการยึดเมืองหลวงอัฟกานิสถานภายใน เก้าสิบ วันได้แน่นอนนะครับ กลุ่มตาลิบันอาจจะปิดล้อมเมืองหลวงของอัฟกานิสถานนะครับใน สามสิบ วันและมีความเป็นไปได้ที่สามารถจะยึดกรุงคาบูซึ่งเป็นเมืองหลวงสำคัญได้ภายใน เก้าสิบ วัน เจ้าหน้าที่กลาโหมของสหรัฐอเมริการายหนึ่งอ้างข้อมูลของอเมริกันนะครับเรื่องข้อสันนิษฐานที่มีขึ้นในขณะที่นักรบ เดินหน้ายึดพื้นที่ ทั่วประเทศได้มากขึ้นเรื่อยๆเจ้าที่กลาโหมรายหนึ่งเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์โดยไม่ประสงค์เอ่ยนาม ว่าการประเมินใหม่ในข้อสันนิษฐานเรื่องของกรุงคาบูจะยึดได้นานแค่ไหนนั้นนะครับเป็นผลมาจากการรุกคืบอย่างรวดเร็วของกลุ่มตาลิบันถอนทัพกองกำลังนานาชาตินำโดยสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกาแล้วก็ชาติพันธมิตรก็ถอนกำลังทั้งหมดนะครับออกจากอัฟกานิสถานเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เรื่องของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะเรื่องของวัคซีน นะครับเยอรมนีถึงขั้นช็อกเลยทีเดียวพยาบาลแอบเปลี่ยนน้ำเกลือแทน วัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับคาดมีคนตกเป็นเหยื่อแล้ว แปดพันหกร้อย ราย ตำรวจกำลังสืบสวนพยาบาลรายหนึ่งในเยอรมนีตามข้อกล่าวหาแอบใช้น้ำเกลือแทนวัคซีนโควิด สิบเก้า ฉีดให้กับประชาชนคาดว่ามีผู้ได้รับผลกระทบ แปดพันหกร้อย รายเบื้องต้น พบแรงจูงใจจากการก่อเหตุคือพยาบาลรายนี้มีแนวคิดต่อต้านวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับผู้บริหารเขตฟรีสลันด์นะครับทางตะวันตกทางตะวันตกเฉียงใต้ของเยอรมนีได้เปิดเผยทาง Facebook นะครับพยาบาลรายนี้ลอบเปลี่ยนน้ำเกลือแทนวัคซีนนะครับที่ศูนย์ฉีดวัคซีนลอฟเฮาเซนนะครับในฟรีสลันด์ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมา พยาบาลรายหนึ่งนะสามารถนำน้ำเกลือมาแทนวัคซีนเพราะเธอมีหน้าที่รับผิดชอบในการฉีดวัคซีน แล้วก็เตรียมวัคซีน นะครับภายในศูนย์ฉีดวัคซีนดังกล่าวเจ้าที่สาธารณสุขในรัฐโลเวอร์เซ็กซีนีนะฮะรายงานแบบนี้ในขณะที่ ผู้บริหารของเขาก็หวังว่าจะมีเมืองเยอรมนีกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ จะให้ดีก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าทำการฉีดวัคซีนอย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ชาวเยอรมนีได้รับวัคซีนไปแล้วจำนวน ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ครึ่งหนึ่งของประเทศ ในขณะที่ ไม่พ้นเข็มที่สามสหรัฐอเมริกาก็เตรียมอนุมัติวัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นานะครับเข็ม กระตุ้นภูมิคุ้มกันกับคนที่อ่อนแอนะครับ สำนักข่าว บี บี ซี สื่อของอเมริกันรายงานนะครับว่า คาดหมายว่าเร็วๆนี้นะครับสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาหรือ เอ ดี เอ เอฟ ดี เอ นะครับจะอนุมัติฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของ Pfizer Incorporated และโมเดอร์นาเข็มที่สาม สำหรับกลุ่มบุคคลนะครับที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอนะครับ เอ็น บี ซี คาดว่าความเคลื่อนไหวนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่คณะที่ปรึกษาการควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกาหรือ ซี ดี ซี พบปะประชาชน นะครับ แล้วก็ซึ่งที่ประชุมจะเรียกร้องให้ดำเนินการฉีดวัคซีนให้แก่ประชากรวัยผู้ใหญ่นะครับที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอซึ่งก่อนหน้านี้องค์การอนามัยโลก นะครับก็ร้องขอว่าอย่าฉีด เข็มที่สามนะครับต้องกระจายวัคซีนให้มากที่สุดมิฉะนั้นประชากรในโลกจะเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นในขณะที่อังกฤษ ไม่พบลิ่มเลือดอุดตันหลังฉีดแอสตราเซเนกามานานแล้วนะครับหลังจำกัดอายุผู้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สหราชอาณาจักรไม่พบเคสใหม่ภาวะลิ่มเลือดอุดตันรุนแรงนะครับหลังฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ตามหลังประเทศแห่งนี้ตัดสินใจงดฉีดให้กับคนอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีจากการเปิดเผยของบรรดานักวิทยาศาสตร์แห่ง สหราชอาณาจักรสภาวะลิ่มเลือดอุดตันกับเกล็ดเลือดต่ำถูกระบุว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเกิดขึ้นน้อยนะครับสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับไวรัสเวกเตอร์นะครับที่ผลิตโดยเอสตราเซเนกาและจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแต่ด้วยที่ผลข้างเคียงนะครับลักษณะดังกล่าวเพิ่มมากขึ้นในคนหนุ่มสาวส่งผลทำให้หลายประเทศออกข้อจำกัดผู้ฉีดวัคซีนของเอสตราเซเนกา ผลศึกษาพบว่าราว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนที่มีภาวะลิ่มเลือดอุดตันหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของเอสตราเซเนกาในสหราชอาณาจักร เป็นบุคคลที่อายุต่ำกว่า หกสิบ ปีส่วนใหญ่แล้วฉีดยี่ห้อนี้จะฉีดให้กับคนชรา นะครับ ผลการศึกษายังพบว่าบุคคลที่อายุต่ำกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ อัตราอุบัติเหตุของลิ่มเลือดอุดตันอยู่ที่ หนึ่งใน ห้าหมื่น เป็นไปตามที่คาดหมายไว้ก่อนหน้านี้และผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการศึกษาล่าสุดเป็นการเสริมความเข้าใจก่อนหน้านี้ว่าผลประโยชน์ของวัคซีนนั้น เป็นความมีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องของผลการวิจัย เกิดเหตุภัยธรรมชาติเกิดขึ้นอีกนะครับก็ปรากฏว่าเกิดดินถล่ม บนถนนไฮเวย์ในเมืองอินเดียนะครับเสียชีวิตไปทั้งหมดสิบสามรายถูกทับอยู่ใต้อีกหกสิบนะครับรวมรถบัสทั้งคันนะฮะกู้ภัย ทำงานแข่งกับเวลา สำนักข่าว เอ เอฟ พี กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ามีไม่ต่ำกว่าสิบสามรายต้องจบชีวิตและอีกหกสิบคนยังคงติดอยู่ภายใต้ นะฮะที่มีรถบัสคันหนึ่งนะครับมีผู้โดยสารอยู่ภายในถูกทับหลังดินถล่ม ทำให้หินขนาดใหญ่และ หินขนาดยักษ์นะครับถล่มลงมาทับไฮเวย์นะครับเส้นเกิดเหตุนะครับตามเวลาท้องถิ่นก็วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมในรัฐ หิมาจันนะครับทางภาคเหนือ ดินถล่มเกิดขึ้นนะครับในรัฐนี้นะครับทับรถบัสหนึ่งคันและรถประเภทอื่นๆไม่กี่คันถูกทับอยู่ภายใต้ถนนไฮเวย์ที่เรียกว่าเป็นเส้นทางเลียบภูเขาซึ่งเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในขณะนี้ที่ หนักขึ้นตามเวลาของมันในขณะที่โจไบเดน นะครับปลื้มวุฒิสภานะครับสนับสนุนท่วมท้นผ่านงบประมาณโครงสร้างพื้นฐานสิบสองล้านดอลลาร์สหรัฐสิบสองล้านล้านเลยนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับแห่งสหรัฐอเมริกาได้ยกย่องการผ่านร่างกฎหมายโครงสร้างพื้นฐานประวัติศาสตร์ นะครับเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยมูลค่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐจากสภาสูง เป็นชัยชนะครั้งสำคัญของเดโมแครตและรีพับลิกัน และจะช่วยแปลงโฉมนะครับอเมริกาสร้างงานที่มีค่าตอบแทนสูงนะครับหลายพันตำแหน่งสำหรับผู้ที่ไม่มีปริญญาทำการการันตี นะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งคือการฟื้นฟูเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ ราคาเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ปรากฏว่านะครับมีแนวโน้มที่จะพุ่ง แรงนะครับทองก็พุ่งขึ้นเช่นกันดาวโจนส์ทุบสถิติคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ ราคาน้ำมันขยับขึ้นหลังรัฐบาลโจไบเดนระบุจะไม่เรียกร้องให้บรรดาผู้ส่งออกเพิ่มกำลังการผลิตส่วนดาวโจนส์แล้วก็ เอส แอนด์ พี นะครับห้าร้อยปิดบวก ทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับคลี่คลายความกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อ ขณะที่สภาวะเรื่องของทองคำปรากฏว่าพุ่งขึ้นแรงเลยทีเดียวนะครับใน นี่คือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกตอนนี้ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะวัคซีนโควิด สิบเก้า ยังคงมีปัญหาอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือมีการต่อต้านนะครับพยาบาลต่อต้านวัคซีนที่เกิดขึ้นในเยอรมนี นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องลิ่มเลือดอุดตัน นะครับของเอสตราเซเนกาซึ่งมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วเขาก็รู้ว่าเอสตราเซเนกาจะต้องใช้ฉีดกับคนวัยไหน และจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะจะใช้ฉีดกับคนวัยไหนในยามสถานการณ์ที่กำลังวิกฤตแบบนี้ นะครับโดยภาพรวมนะครับในสหรัฐอเมริกาก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูด้วยการผ่านงบประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน เพื่อทำการช่วยเหลือคนที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ตกงาน ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงได้เห็นชัดเจนเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะสถานการณ์กลับมานิ่งมากขึ้น นะครับวัคซีนตอนระยะแรกๆก็เรียกว่าชุลมุนวุ่นวาย แย่งกันฉีดนะครับแล้วก็แย่งเกิดผลข้างเคียงตอนนี้ผลข้างเคียงต่างๆเริ่มชัดเจนมากขึ้นผลการวิจัยชัดเจนมากขึ้น ว่าจะต้องฉีดวัคซีนยี่ห้อไหนกับคนอายุวัยเท่าไหร่ นะครับสำหรับเอสตราเซเนกาผลข้างเคียงตอนนี้ไม่มีเพราะฉีดตรงกับคนนะครับตรงกับวัย นะครับอายุไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ ปี นะครับสิ่งตอนนี้ก็เลยทำให้สถานการณ์การเกิดภาวะแทรกซ้อนจึงไม่เกิดขึ้น สังเกตให้ดีฮะในระยะแรกเนี่ยมันจะเกิดความปั่นป่วนแย่งเงินฉีดนะครับเพราะกลัวตายในระยะกลางเนี่ยคนจะฉีดน้อยลงในระยะ ยาวเนี่ยปรากฏว่าคนจะไม่ยอมฉีดนะครับต้องใช้วิธีการกระตุ้น นะครับด้วยการให้รางวัลด้วยการให้เงิน โดยการให้สลากมาจับสลากนะครับสำหรับคนที่มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศโดยเฉพาะฝั่งยุโรปต้องการเร่งให้มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มากขึ้นเข็มที่สามกำลังถูกรับรองอย่างเป็นทางการในประเทศไทยก็เริ่มมีการฉีดเข็มที่สาม ให้กับหมอนะครับที่เป็นด่านหน้าและบุคลากรทางการแพทย์สิ่งที่ตามมาก็มีคนเสียชีวิตแล้วหนึ่งรายหลังฉีด กระตุ้นเข็มที่สามซึ่งเป็นผลข้างเคียงที่กำลังเกิดขึ้นซึ่งผมเรียนแล้วว่ามันเป็นความเสี่ยงนะ เป็นความเสี่ยงมีผลดีไม่มีผลดีแต่ก็เป็นความเสี่ยงถ้าพลาดก็ตายเลย นะครับในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐอเมริกาหลังจากที่มีการขายวัคซีนได้ดีขึ้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกาใช้วิธีการสนับสนุนคนที่ตกงาน นะครับด้วยการผ่านสภานะครับผู้แทนราษฎรผ่านสภาเรียบร้อยก็จะเข้าสู่กระบวนการวุฒิสภาเพื่อทำการพิจารณาอย่างไรก็ตามการฟื้นฟูในสหรัฐอเมริกากำลังเกิดขึ้น พร้อมๆกับการแข่งขันในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่า ร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบอกชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรีลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสน์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่น คือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและอภัย